ทุกคนอาจจะได้เห็นผมพูดในคลิปที่แล้วว่าผมจะทำเครื่องบินบังคับลำใหม่แทน จี เจ็ดร้อย ลำเก่าที่ที่มันไม่แข็งแรงครับ ซึ่งผมก็ได้ทำเรียบร้อยครับ อันนี้เป็น Boeing เจ็ดสามเจ็ดขีดแปดร้อย ครับ แบบ แปดร้อย อี อาร์ หรือ แปดร้อย ธรรมดาผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ สายไฟเดินเรียบร้อยแล้ว ปีกก็แข็งแรงใช้ได้ ด้านด้านหลังยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่าผมเพิ่งทำ แล้วก็ใกล้เสร็จแล้วด้วย แป๊บเดียวก็ใกล้เสร็จแล้วลำนี้ โอเค นี่หน้าตา ลำนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะทำเป็นสายการบินอะไร แต่ที่รู้ๆคือ ผมนั้นจะทำให้มันบินได้ ทำ ทำให้มันบินได้อีก ซึ่งผมก็ล้มเหลวไปหลายลำแล้ว ลำที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลำที่ล้มเหลวไป แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันนานแล้ว ลำนี้ก็เป็นลำใหม่แล้ว โอเค นี่ ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่าผมนั้นได้เริ่มทำเครื่องบินบังคับลำใหม่ครับ เป็น Rc เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย อี อาร์ หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจครับ นี่ ใช้โฟม โฟมสามมิลครับ หุ้มอย่างนี้ สามมิล เดี๋ยวผมต้องเอากระดาษทรายมาขัดอีกที ให้มันเรียบ โอเค แต่สายไฟผมเดินเรียบร้อยแล้ว แต่เหลือปีกผมยังทำปีก ยัง ยังทำปีกไม่ได้ ผมต้องทำตรงส่วนหัว แล้วก็ส่วนท้าย อ่า เดี๋ยวหัวท้าย แล้วก็ล้อ ชุดล้อเดี๋ยวผมทำเรียบร้อย นี่ล้อ เราจะอยู่ตรงนี้ นี่ ครับ ปึ๊บ ล้อสองข้างครับ โอเค แล้วมอเตอร์ผมว่าผมจะใช้เป็นอันนี้ อี ดี เอฟ อี ดี เอฟ เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย สอง สองพันสองร้อย เค วี ครับ มอเตอร์ อี ดี เอฟ ดัตแฟน ครับ นี่ขนาดความกว้าง กว้างผมยังไม่ ไม่รู้เท่าไหร่ครับ โอเค เอาอันนี้แหละสองตัว ซึ่งพอดีกับตัวลำเลย อยู่ประมาณนี้ สองตัว ครับ หมุน โอเค เรียบร้อยครับ ซึ่งคลิปหน้าผม เอ่อ น่าจะยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันยังไม่เรียบร้อยพอ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำหัว แล้วก็ทำส่วนท้ายให้มันเรียบร้อยก่อนครับ ถึงจะถ่ายคลิปลงให้ทุกคนดูได้ครับ โอเคครับ นกแอร์ก็อยู่นี่ อ่ะ ผม ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะทำเป็นสีเดียวกันกับนกนกเพชรน้ำเงินผมได้ไหม หรือว่าจะทำเป็นสีเดียวกัน หรือทำเป็นนกแอร์แต่ว่ายัง ไม่แน่นอนว่า จะให้มันเป็นสีอะไรครับ แต่รู้แค่ว่าเป็นนกแอร์ครับลำลำนี้เป็นนกแอร์ โอเคครับ โอเคครับสำหรับเท่านี้ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคครับ สวัสดีครับ